ณ ตำหนักจิงอัน เอาล่ะวันนี้กู้ต้าเหรินพวกเราก็รบกวนท่านมามากแล้ว เจ้าจงกลับไปเพื่อดูข่าวคราวของหอสุยเจียนเถอะ ว่าแต่ว่าซ่องเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของหอสุยเจียนใช่หรือเปล่าล่ะ ฟฝ่าบาทใหม่นะข้าคงทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอกไม่อย่างนั้นภรรยาของข้า นี่เจ้าพูดอะไรของเจ้านะภรรยาของเจ้าไม่มีทางนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นแน่เพราะเจ้าแค่สืบสวนคดีตามคำสั่งของข้า ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงต้องทำตามนั่นแล้วล่ะ ว่าแต่ว่าหอนั่นเป็นยังไงบ้างอะข้าเองก็อยากไปเหมือนกันนะ เจ้าอยากไปเข้าหอนางโลมอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นข้าควรที่จะพาเจ้าไปเยี่ยมชมในตอนเย็นก็แล้วกันนะ ณตอนเย็น นี้คุณชายสองคนท่านมาด้วยกันอย่างนั้นเหรอ ท่านต้องการที่จะเข้ามาที่นี่หรือเปล่าจ๊ะ มาเถอะ เดี๋ยวพี่สาวจะทำให้น้องชายมีความสุขเองนะ นี่เสี่ยวชี ถ้าว่าตอนนี้เจ้าต้องการกลับบ้านแล้วก็ ก็ยังไม่สายเกินไปหรอกนะ ว้าวพี่สาวนี่มันอะไรกันนะทำไมถึงได้สวยแบบนี้ พี่สาวสวยมากเลยล่ะ ข้าชอบข้าชอบ ว้าวว้าวนี่มันเป็นชีวิตที่ข้าใฝ่ฝันเลยนั่นเนี่ย ดอกไม้ที่เบ่งบาน นี่นี่มันแตกต่างจากสิ่งที่ข้าคาดหวังนั่นเนี่ย ว่าแต่ว่าฝ่าบาททำไมพวกเราต้องขึ้นมาบนหลังคาเหมือนกับพวกโจรเลย ยังไงก็ควรที่จะปลอมตัวให้เนียนไว้ก่อน จะเข้าไปบุ่มบามไม่ได้หรอกนะ อืม เข้าใจละ ก็เพราะว่าข้ากลัวว่าเจ้าจะหลงไหลดอกไม้สีงามพวกนั้นนะสิ แล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจในการสืบสวนเรื่องราวต่อไปนะ ข้าถึงได้ทำแบบนี้ ยังไงก็กลับไปที่หัวข้อสำคัญก่อนก็แล้วกันนะ ห้องตรงนี้ก็คือห้องอาบน้ำ เจ้าจำเอาไว้ด้วยล่ะ เราจะเริ่มต้นจากการตรวจสอบจากบ้านหลังนี้ก่อน นี่สาวงาม เร็วเข้า มาให้ข้ากอดหน่อย ท่านพูดจาหยาบคายมากเกินไปแล้วนะ ว่าแต่ว่าฝ่าบาทพวกเขาเป็นสามีภรรยากันอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เหรอ เอ๋ไม่ใช่สามีภรรยาแล้วทำเรื่องแบบนี้ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย พวกหญิงสาวจากหอนางโลมนะสามารถบริการแขกได้ แต่แขกก็ต้องจ่ายเงินให้กับเขาด้วยนะ เฮ้ยเย่ชีชีนี่จะเข้าใจหรือเปล่านะ ความสัมพันธ์ที่ไม่บริสุทธิ์ระหว่างชายหญิงนะ ว่าแต่ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ต้องใช้เงินในการทำเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ หรือว่าเขาไม่สามารถแต่งภรรยาได้อย่างนั้นเหรอ บางทีกลิ่นหอมของดอกไม้ที่บ้านของเขาอาจจะไม่สดใหม่แล้วอย่างนั้นนะนะ แล้วหลังจากที่ผู้ชายพวกนี้อยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้ว เขาจะสามารถกลับไปอยู่กับภรรยาของพวกเขาได้อีกอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าหากว่ากลายเป็นญาติพี่น้องกันแล้วล่ะ สิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดก็คือการผิดศีลธรรม เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้หาดอกไม้งามคนอื่นหลังจากแต่งงานเข้าใจไหม คนอื่นเนอะข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าเชื่อว่าฝ่าบาทจะไม่มีวัน นอกใจภรรยาของท่านแน่แน่ใช่หรือเปล่าล่ะ ทำไมเจ้าถึงได้เชื่อข้ามากขนาดนี้กันล่ะ เพราะว่าท่านเนอะเป็นคนขี้เหนียวยังไงล่ะ นี่หุบปากเลยนะจะหุบปากเดี๋ยวนี้ ว้า นี่นายท่านอย่าเลยนะ นี่แม่สาวน้อยหยุดก่อน นี่ฝ่าบาททำอะไรของท่านนะข้าจะรีบไปช่วยนะข้าจะไปช่วยนะ นี่จงเงียบแล้วก็ไปได้แล้ว ว้าว มีหลายคนเลยนี่นะ นี่พวกเรามาตรวจสอบเรื่องคดีนะ เจ้าอย่าให้ความสนใจกับเรื่องแปลกๆแบบนี้สิ ดูต่อไปดีกว่าพวกเรา เอออย่าเลยนะข้าข้าดื่มเหล้าไม่ไหวแล้วล่ะ แกขนาดนี้ นี่ท่านมีอำนาจขนาดนี้ เหตุใดจะต้องพูดจาเช่นนั้นด้วยเล่า ดูเหมือนว่าเหล้านี่นะ คงน่าอร่อยน่าดูเลยนะ ข้าไม่ควรพาเขามารนหาเจียนเลยจริงๆ นี่ฝ่าบาท แล้วเมื่อไหร่พวกเราถึงจะกลับตำหนักกันสักที เอาละกลับละกลับตอนนี้เลยละ ผู้หญิงคนนั้นเสื้อผ้าของเธอหยาบกระด้าง ผมของเธอกระเซาะกระเซิงใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยฝุ่น เธอหมดสติอยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ตั้งใจ เข้าไปในหอนางโลมด้วยตัวเองนะ หรือจะบอกได้ว่านางถูกจับตัวมาอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเข้า ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็รีบไปกันเถอะ สาวบริสุทธิ์อย่างนั้นเหรอ นี่ฝ่าบาทคือว่าหัวของข้าเจ็บจังเลย นี่เสี่ยวชี